สวัสดีค่ะทุกคน มาทำสังขยาฟักทองค่ะ อันนี้เป็นไข่แดงนะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ เอาไปละลายน้ำเลยนะ ละลายในไข่แดงค่ะทุกคน ละลายน้ำตาลปี๊บให้ละลายไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองที่เราเตรียมไว้นะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บของเราละลายแล้วนะทุกคน เราจะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ กะเอานะทุกคนว่าเราทำเยอะทำน้อยแค่ไหนเราก็กะเอาค่ะ ไข่แดงสามลูกนะทุกคน กะเอาค่ะทุกคน ใส่น้ำกะทิค่ะ ในนี้ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็ไข่แดง แล้วก็กะทิค่ะ น้ำกะทิ ให้เราเทไปในฟักทองที่เราเตรียมไว้ค่ะ หรือว่าใส่ในหม้อไว้ก่อนดีกว่าค่ะทุกคน เราจะเทใส่ไปในฟักทองของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพิ่มด้วยหน้ากะทิค่ะทุกคน โอเคค่ะ คนนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่สุกค่ะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือทำครั้งแรกนะ จะผ่านหรือไม่ผ่านนะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้นึ่งฟักทองสังขยาของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงาม นึ่งฟักทองสังขยาครั้งแรกค่ะทุกคน ไหนเอามาดูซิ ใส่หน้ากะทินะทุกคน ผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่อร่อยก็โทษใครไม่ได้นะทุกคน ทำเองกินเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองหั่นดูนะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างทุกคน ก็โออยู่นะทุกคน ได้อยู่ แปลว่าไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สวยงามดีค่ะ แต่รสชาติไม่รู้เป็นยังไงค่ะ